แจ็คเป็นคาวบอยโอ้ ดูดิ เพื่อนๆลูกหมูเยอะมาก มาเร็ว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 เราต้องไปหาคนช่วยทางนู้น สวัสดีครับเพื่อนๆกันครับ
สวัสดีครับเราอยู่ที่ลูกเป็ดขี้เหร่
โอ้โหผิดชื่อร้านอีกแล้วนี่วันนี้เราอยู่กันที่นี่ครับคันทรีฟาร์มคาเฟ่ครับนี่ไปครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในร้านกันครับ เข้ามาครับเพื่อนๆนี่ ดูบรรยากาศดิ เฮ้ยตัวอะไรอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าเปาเจอเขาควายครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่ของจริงเลยเนี่ยอันเนี้ยเป็นกระดูกควายจริงๆเลยครับ นี่ดูบรรยากาศดิ
ต้องลง
โอ้โห ยังสวยอ่ะ นี่ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นต้นข้าวนะครับนี่บรรยากาศเดินทะลุร้านไปเลยครับ ดูดิ บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้มีจุดชมวิวเลยครับเดี๋ยวเราพามาเดินให้รอบเลย นี่เราจะเปาพาไปที่ชิงช้าก่อนเลยครับ ว้าว บรรยากาศในร้านนะครับนี่เห็นไหม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในร้านครับนี่ตกแต่งสวยงามครับ เนี่ยก็มีพวกเมนูกาแฟมีชามีทุกอย่างเลยนะ ที่นั่งที่นี่เยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนแบบสนใจก็พาคุณพ่อคุณแม่มาได้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมครับอำเภอดอนตูมนะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศด้านนอกอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งนี้จะไปที่ฟาร์มครับเพื่อนๆเอ้า เจ้าเปาหายไปไหนแล้ว เฮ้ย เจ้าเปาล่ะ <laughs> เจ้าเปามาเจออีกแล้วครับเจอเขาควายอีกหนึ่งอันครับนี่โอ้ นี่โหบรรยากาศแบบร่มรื่นเลยนะ เฮ้ยตรงนั้นมีโทรศัพท์ด้วยไปโทรหากันดีกว่า ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อไปหาแม่ก่อนใช่ไหมโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเจ้าเปาจะไปโทรศัพท์หาแม่ก่อนนะครับ ถ้าเด็กๆสมัยใหม่เนี่ยอาจจะไม่เคยเห็นแล้วอันเนี้ยสมัยก่อนก็คือสามารถโทรได้ มันจะมีบัตรตรงนี้ครับเสียบเข้าไปครับแล้วก็จะสามารถโทรได้ครับ นี่โอ้โห ก็จะมีต้นไม้แบบนี้ครับที่นี่มีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเลยนะครับ ก็คนไหนสนใจก็มากันได้ นี่ลัดเลาะเข้ามาหุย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  อันนี้เหมือนเป็นเตาพิซซ่าเลยอะ <laughs> เจ้าปอเจอเต่าครับไหนไหนไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพอดูว่าเต่าจริงไหม เฮ้ยเหมือนเต่าจริงเลยอะอาจจะเป็นเตาสตาร์ฟก็ได้
ผมพ่อดู
โอ้ หุ้ยอันนี้เป็นหัวควายครับเอาไว้ประดับตกแต่งนี่นี่เปาอันนี้เราเรียกว่าเตาอบพิซซ่าครับบรรยากาศดีนะแล้วก็เขาก็จะตกแต่งเป็นแบบลักษณะของคาวบอยครับ หนุนเจ้าเปาไปแล้วครับ โอ้ดูอันนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นสวนของเขา นี่คือเกมไล่ตามหัว หัวควายใช่ไหม โซนริมน้ำก็จะมีด้วยนะสามารถแบบว่ามานั่งริมน้ำได้เฮ้ยมีเน็ตด้วย เอาไว้ตีวอลเลย์บอล เป็นซุ้มครับนี่เห็นไหม เป็นซุ้มแบบแนวคาวบอยครับโอ้โหนี่มีดนตรีเพื่อชีวิตด้วย <laughs> จะเอาไปเจอรถ กระแทะแล้วครับเพื่อนๆนี่ไปแล้ววิ่งไปแล้ว โอ้ยอันนี้มันรถตัดหญ้า ไหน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 ดูเจ้าเปาเลยครับ โอ้อันนี้เป็นรถไถเลยเพื่อนๆคันใหญ่เบ้อเริ่มเลยอะ ดูดิ ไปเลย เฮ้ยเจ้าเปา ไซเรนเฮดมาข้างบนเร็วๆมาเร็ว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 เราต้องไปหาคนช่วยทางนู้นพอเห็นมี เจ้าชายขี่ม้าขาวอยู่ไปเร็ว
เป็นคาวบอย
ไหนไหนไหนไปดูใช่แจ็คไหมไปดูไปดูครับเพื่อนๆว่าใช่แจ็คหรือเปล่าครับเฮ้ยจริงด้วยเจ้าเปา นั่นไง แจ็คเป็นคาวบอยเพื่อนๆเห็นไหมเดี๋ยวพ่อพ่อพาไปดูแจ็คเป็นคาวบอยครับ นี่แจ็คเป็นคาวบอย ออก <laughs> ไม่ใช่ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย นี่นี่นี่อันนี้เป็นเจ้าชายขี่ม้าขาวของเราครับ แต่เจ้าเปาบอกว่าเป็นแจ็ค พอเห็นในสระมีตัวอะไรด้วยไปดูดิ ที่สระน้ำมีตัวอะไรครับเพื่อนๆ โอ้โหนี่ดิ นั่งอยู่ริมน้ำได้ครับ ตกไหมเนี่ยตกไหมเนี่ย <laughs> นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวคุณพ่อส่งให้ดูมีตัวอะไรสองตัวอยู่ตรงนู้นครับ ไหมเห็นไหมเห็นไหม อ๋อห่าน <laughs> คือบรรยากาศฝั่งที่เป็นสระน้ำนะครับเดี๋ยวเจ้าเปาจะพาไปอีกโซนหนึ่งครับซึ่งเป็นโซนที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปเลี้ยงอาหารสัตว์กันด้วยครับไปทางนี้เนี่ยนี่มันในดงหญ้าแล้ว <laughs> เราเข้ามาในดงหญ้าในป่าทำไมเนี่ย โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูที่โซนเลี้ยงสัตว์กันบ้างครับ นี่เรากลับมาในโซนของคาเฟ่ก่อนเพื่อนเจ้าเปาเจออะไรเขาอีกแล้วครับไปแล้วตามไปตามไปตามไป เฮ้ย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  โอ้โห อันนี้เพียบเลยเพื่อนๆ เขาควายเพียบเลยอ่ะ อ๋อนี่เป็นจุดถ่ายรูปของเขา โอ้อันนี้ครับเป็นจุดถ่ายรูปของที่นี่ครับนี่ดู มีเขาควายครับเต็มไปหมดเลยดูดิ โอ้โห อ๋ออันนี้เป็นวัวอันนี้เป็นวัว อ่ะไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ มีไหมมีตัวอะไรไหมตรงนั้น เอ้าไม่มีตัวอะไรเลย เอาไซเรนเฮดวิ่งมา ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมาแล้วเจ้าเปาเร็วเร็วเร็วเข้าเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปที่เลี้ยงสัตว์ก่อนครับเพื่อนๆโอ้ มาถึงแล้ว นี่พี่เขาเตรียมของมาไว้ให้แล้วครับ อันนี้ครับก็จะมีค่าอาหารเลี้ยงม้านะครับยี่สิบบาทเลี้ยงแกะถุงละยี่สิบมีอาหารปลาด้วยแล้วก็มีอันนี้ครับพี่เขาเตรียมไว้แล้วครับ ขวดนมไปลุย
ไปให้หมู
<laughs> นี่นี่ที่นี่มีสัตว์เยอะครับไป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 ตามเจ้าเปาไปดูครับ โอ้โห ดูเพื่อนๆลูกหมู โอ้ยแล้วก็มีหมูตัวใหญ่ครับ เอ้าแล้วไอตัว พวกนี้มันก็มาหาเราแล้ว เอาเร็วเร็วเอาเลี้ยงลูกหมูก่อนเลี้ยงลูกหมูก่อนเดี๋ยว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  อย่าไม่ต้องหนีสิ ไปเร็วไปเลี้ยงมันมันมันมามารอเดี๋ยวเรารอย่าก่อนบอกว่ารอย่าก่อนนะเดี๋ยวเขาให้ นี่นี่เชื่องมากเลยอะเจ้าเปาแบบเล่นได้เลยอะ อันนี้นี่มารอหาพ่อแล้วครับ ว่าจะมีอะไรให้มั่ง เฮ้ยเปาตัวนี้ชื่อซูซานตัวนี้ครับ อันนี้ลิซ่าซูซานลิซ่า แล้วก็มีแกะด้วยนะที่เนี่ย
ทำไม ตั้งชื่ออ่ะ
ใช่เอาเร็วเร็วเอาให้อาหารหมูก่อน <laughs> พอจะรอดไหมเอาไปครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารลูกหมูก่อน โอ้ดูดิ ลูกหมูแบบมากินกันอ้อยอ้อยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว <laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งวิ่งไป เจ้าเปาครับวิ่งกระฉูดเลยครับ <laughs> วิ่งหนีไปเลย เอาไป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 ไกลๆเลย มาให้เจ้าเปาเลี้ยงลูกหมูก่อน อ่าโอเคให้มันเดี๋ยวพอฟังให้พอดักให้ครับ
Okay.
นี่ดูดิเอาเอาให้ตรงให้ตรงปากมันอ่าตรงแล้ว โอ้ยดูดิดูดิมันกินกัน อ๋อ โอ้ ดูดิ เพื่อนๆลูกหมูเยอะมาก
Wow.